สวัสดีค่ะ พี่น้องสวัสดีสุผู้สุคนเด้อป้าเดือนมารีวิวเหรียญ หนึ่งบาทเรือหงส์ให้เบิ่งกับเหรียญตราแผ่นดินเนาะหนึ่งบาทคือกัน หนึ่งบาทเรือหงส์ ขอให้พี่น้องเราเบิ่งเด้อพี่น้อง อันนี้ตราแผ่นดินนี่ สองพันห้าร้อย นี่ตราแผ่นดิน สองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อยห้า นี่ตราแผ่นดินเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ตราแผ่นดินคือกัน เหรียญเก่าผ่านการใช้งานแล้วตราแผ่นดินพี่น้อง เหรียญเก่า นี่เหรียญใหม่นี่ นี่เหรียญใหม่เอี่ยมอ่องเลยได้พี่น้อง อืม อิหยังเด้งมาปิดหน้า อันนี้ก็เอิ้นพู่สั้นเนาะพี่น้อง นี่พู่สั้น พู่สั้นสิมีราคากว่าพู่ยาวเนาะพี่น้องเขาว่า ป้าเดือนก็บ่รู้จักดอกได้แต่มารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่ง อันนี้เหรียญยังบ่ทันผ่านการใช้งานเด้อพี่น้องเหรียญยังใหม่เอี่ยมอ่องอยู่ นี่เหรียญนี้ยังใหม่อยู่ป้าเดือนเลยเก็บไว้ เก็บไว้อั่น เดี๋ยวสิหากรอบหากล่องมาใส่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เก่าแล้ว อันนี้ก็พู่สั้นคือกัน อ้าว อิหยังมาปิดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เด้งมาปิดหน้าของอันนี้ โทรศัพท์เด้งมาติดหน้าโทรศัพท์เนาะพี่น้องเนาะว่าสิมารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่งดีดีเด้งเด้งดับเนาะ โทรศัพท์ก็ได้ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย รีวิวเหรียญให้เบิ่ง รีวิวเหรียญให้ดู เหรียญรัชกาลที่เก้า เหรียญ เรือหงส์พี่น้อง อันนี้ของป้าเดือนก็ได้มาหลายเหรียญอยู่เรือหงส์ อีกเหรียญหนึ่งยังใหม่ใหม่อยู่นี่ป้าเดือนก็ได้มา เหรียญตราแผ่นดินแต่ว่าเก่าแล้วผ่านการใช้งานแล้ว ได้มาอยู่บ่กี่เหรียญดอกพี่น้อง ได้มาอยู่บ่กี่เหรียญแต่ก่อนของป้าเดือนก็มีอยู่แต่ว่าอั่น ไฟไหม้เบิดแล้ว อันเหรียญนั่นเรือหงส์นี่ ป้าเดือนก็ได้มาใหม่ เพราะว่าป้าเดือนไปซื้อเขามาอันนี้ป้าเดือนยอมรับเลยว่าป้าเดือนไปซื้อเขามา เพิ่นมาบอกขายให้ป้าเดือนป้าเดือนเลยไปซื้อเอา ป้าเดือนซื้อมามื้อนั้นเท่าใดน้อได้หลายเหรียญอยู่พี่น้อง ซื้อมาเป็นเงินร้อยเจ็ดสิบบาทหรือว่าร้อยเท่าใดเนี่ย อ้าวอิหยังน้อมาปิดหน้า เวลาอั่นโทรศัพท์เด้งมาปิดหน้าประจำเลยพี่น้องจักสิเฮ็ดวิธีใด ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย อันข้อความเด้งเข้ามาก็มาปิดหน้าประจำเลย ว่าสิมารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่ง คราวเดียวข้อความก็เข้ามาปิดหน้าปิดหน้า อันนี้ป้าเดือนก็อั่น ไปซื้อเขามาคือกันล่ะพี่น้องนี่ไปซื้อเขามาเพราะว่าเขาว่า เก็บไว้จักสิเอาไว้เฮ็ดอิหยังดอกว่าซั้นพอดีป้าเดือนก็เลยได้มาตื่มกัน ป้าเดือนเลยให้เพิ่นไปร้อยห้าสิบซะได้บุ ป้าเดือนได้มาหลายเหรียญอยู่พี่น้องบ่ได้มาแต่เท่านี้ดอก ได้มาหลายเหรียญอยู่ ซื้อเขาเจ้ามา ให้เขาเจ้าอั่น อั่นก็ว่าเพิ่นบ่มีเงินป้าเดือนก็เลย ป้าเดือนก็บ่ค่อยมีเงินคือกันน่ะป้าเดือนก็เลยอั่นช่วยเพิ่นไป ก็ให้ราคาเพิ่นดีอยู่พี่น้อง หนึ่งบาทแลกสิบบาทพู้นล่ะให้เพิ่น ให้ไปซื่อซื่อนี่ดอกบ่ได้ว่าอั่น อันอิหยังดอก ค่าเงินก็อั่น บ่เท่าใดดอกพี่น้อง เพราะว่าบ่แม่นอั่นเหรียญแบบ แบบใหม่ใหม่เอี่ยมเอี่ยมเลยเนาะ ป้าเดือนก็ให้ไปซื่อนี่ล่ะ คนรู้จักกันพี่น้องคันบ่แม่นคนรู้จักกันป้าเดือนก็บ่นั่นดอกเพราะว่าป้าเดือนก็บ่ค่อยมีเงินคือกัน เห็นเพิ่นว่านั่นก็เลยซื้อเอาตามกำลังทรัพย์เจ้าของ บ่ได้ซื้อไปมาลำมาละดอกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอยู่กรมธนารักษ์เวลาเขาเจ้ามาอั่น เปิดแลก เหรียญป้าเดือนไปจองเหรียญนำเขาเจ้าอยู่ไปแลกเหรียญนำเขาเจ้าอยู่พี่น้อง คันสิว่าบ่ซื้อบ่หาก็สิว่าตั๋วกันป้าเดือนซื้ออยู่เป็นบางอัน บางแนวพี่น้อง บ่ได้ซื้อไปเบิดเพราะว่ากำลังทรัพย์ป้าเดือนบ่หลายคือเขาเจ้า ซื้อพอได้มาได้เบิ่งมาได้วีริวให้รีวิวให้พี่น้องเราฟังซื่อซื่อให้บ่พี่น้องเราเบิ่งซื่อ จั่งซี้ล่ะเว้าก็ผิดผิดถูกถูกขอโทษขออภัยหลายหลายเด้อพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดก็ได้ ก็สิขออั่น ฝากให้กดไลก์กดแชร์กดติดตามป้าเดือนแหน่เด้อป้าเดือนมีอยู่สามช่อง ช่องป้าดวงสองกับดวงเดือนสี่สิบเก้า ฝากกดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องป้าเดือนยังบ่ทันผ่านอยู่สองช่องนั้นเฮ็ดขึ้นมาใหม่เนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อปีใหม่นี้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญใกล้สิถึงแล้วนับ ถอยหลังไปคู่มื้อก็เป็นปีใหม่เป็นพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะตอนนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกบ่กี่มื้อก็สิถึงปีใหม่แล้วล่ะพี่น้องนับถอยหลังคู่มื้อคู่มื้อขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อมาเป็นกำลังแรงใจให้ก็ได้ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญก็สิขออนุญาต จบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนติชมได้ตามใจชอบเด้อพี่น้องเดี๋ยวป้าเดือนสิหาเหรียญอันใดนั่นมารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าเดือนเป็นกำลังแรงใจให้ผู้เฒ่าได้เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ โชคดีมีชัยตลอดไป Thank you you so much for watching ช่วงนี้เป็นนั่นใกล้สิถึงปีใหม่เนาะเป็น ของอันเทศกาล Merry Christmas สวัสดีสุผู้สุคนเด้อพี่น้องโชคดีมีชัยตลอดไปสุขภาพแข็งแรงสุคนทั้งครอบครัวสวัสดีค่ะ